มื้อมื้อนี้นะเฮาเป็นนี่นะ
พี่มานั่งไปดูเอาสิแม่มานั่งก็ได้
อื่นสิมา
อืม
อันนี้นะบ่แม่นกำแรกแพร่พายได้
เชื่อแล้วบาทนี่นะใครเป็นก็มาปัวเราเด้อ
ปัวโตจริงๆโลด
อื
อันนี้นะ
เออ
ม
ห้องตายก็กวกนี่
อืม
โดย
โป๊บแล่นไล่เอา
ขันช้ำ ขันช้ำนี่ยังว่าบ่แม่นโตจริงอีกก็จะมาสัมภาษณ์เถอะนานะมันตาแปด
เออ ไล่เอาแล้วก็ ไปทันแล้วก็อ่อนอักลากอยู่แล้วก็โซมกันมาบาดนี้
ชอบว่าเลยหัว
มันบ่ได้เมินตา
อืมมาได้เมินได้นี่ตานี่
โดยโดยโดย
มันรับตาอยู่บนมือจำชี
มาแม่ลงมานั่ง
บัดมันชวนเมื่อละถามลูกเอ้ยฉลำมาหน่อยหนึ่งหูเมื่อบ่ไปเห็นหยังแล่นหยังบ่เมื่อบ่เห็นหง
ถาม ขึ้นเบิ่ง น้ำมนต์พตู้ก้อนนี่เอาให้กินนั่นมันบ่อ้าปากกินนั่นแหละ
เอาบ่วงงัด
อืม
เอาบ่วงงัดปากมันนี
วาดนี่
เปียวสิมาเลย
่
ง่ำไว้
มันงับเมียน
สั่งประตูก่อน
ประตูก้อนจับหูมันห้องโอ้มันจับมือประตูก้อนรถดิ
เอาเอาเอาละเมื่อตะบิดเนาะ เอาละเมื่อเฮือนตะบิด รับแต่สั่งหน้าบูดปลูใส่พ่อ
อย่าว่าไปพี่ช้างอีก มันรับตะสร้างที่เอามาตายเสียง
อืม
ไล่แล้วหนีแม่แต่เฮือนเฮานี่
มันตาเนี่ยนะฉันแบบไปจะโหกไปจะเห็นมันว่าเอาหนีนี่ไม่ตะเคือน
อันนี้
เอา
เขา
โอ้
แม่น้องคงศัตรูกัน
สั่งไหนมันปิดหลังไปโลด
ศัตรู
สิว่าไปพี่ช้าง
ของเครื่องอยู่ในถุงนี่บัดศัตรูกันกับบันน่ะ
อืม
โอ้มันบ่ช้างเช่นไรอ่ะเอาโลดแล้ว
รับตะสั่งใส่สั่งมันเอาหนีมันเอามาให้พี่ช้างเอาเศร้าแล้วนี่โลดมันว่ะ
เปิดเสียงนะจ๊ะ
เออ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 คอยสิพากไปให้มันดอกให้ตอนบ่ายผู้ไหน
เปิดเสียงว่ะ
ตอนบ่ายบ่ายสามโมงสองโมงผู้ใดจึงสิพากไปให้นี่ เฮ็ดหยังอยู่คือหลายคน ดำนาได้ไปเชียงปากแช่วอยู่ คอยสิพากให้เจ้าอัน ค่ารถนั้น ลักแปดละ เอา แสนหนึ่ง บกุ้มค่า ฮะ อัน หลายไปไหนเจ้าจะได้อันแต่บ้านไปออกไปหาอันปักเชนะ ฮะ เออหลายไปไหนอันบัดเจ้าจะได้น้ำข่อยนะ ฮะ สองแสนพ่อบ่ เออเออพ่อเลยสิพากอันให้หมอนินนั่น ส่งให้เจ้ามาลีเด้อกันบ่มานะค่อยน้ำหมดเฮือนได้บัดนี้เด้อ เออ เออแม่นความเจ้าหั่นแหละเอาเงินนั่นไปชื่อกินเบิดแล้วถ้าค่อยไปนำเอาอีก ระวังเด้อ คันว่าค่อยได้ไปนำนั่น ยันเจ้าบ่ได้มานำค่อยค่อยสิจะฆ่าเจ้าอยู่พุ่นนั่น อืมเจ้าบ่เฮ็ดก็ได้ดอก ค่อยสิบอกเจ้าคักๆนั่นคันสิมาแล้วมาโลด ค่อยสิพากไปให้ชองแชนนั่นเด้อ เออเออเออ เออเออเออบ่ยาก อืมอืม
ผู้สาวผู้ย่านบ่ตุจาน
ฮะ
ผู้สาวผู้ย่านบ่ไปบอกครูนั่นน่ะ
ญาติกิยาหัวมันแล้วมันบ่ญาติแล้วมันจังหลับ ฮะ มีคนเว้าอยู่นาน
เออคนหลับนา
ก็บ่คู่มันชำนี่มันบ่นั่นดอก เอาคักๆกับมันนั่น
เออ เป็นตาย้านเนาะ
ฉันคอยกับบ่ว่าว่าไปฉี่ไผนั่นแล้ว เออคน
อื
ปฏิฆาเพียงเห็นบ่วานเนี่ยให้แน่อันคูดบัตรให้แน่คนก็คูดให้
ม อืม
สองคนวานนี่ขอขออันบัตรนั่น อีหนึ่งในวันพุธจังสิมา
อืม อืม
เออ
อืม
วันพุธแต่มันวันพุธจ้ะ ผู้ใดมาก่อนน่ะคอยเอาคนนั้นก่อน เห็นบ่อัน
ป๊า
โทรมาแต่นั่นน่ะเมื่อกี้นี่
ดโต มีแต่คนสิมาหา
อืม
แย่งแย่งกันมาเดี๋ยวนี้เอ้าคน
ญาติญาติกันมา
มื้ออื่นน่ะวันจันทร์นี่น่ะสิมี สิขึ้นมาอีกผู้หนึ่งน่ะวันพุธ
อืม อืม
ป๊าดติโตญาติกันมาเดี๋ยว
มาโลดไผมาก่อนคอยก็เอาผู้นั้น
อืม
มานำหลังอยากได้คอยคอยก็เอาอีก คอยที่เอาคือน้องคอยว่าเอาจักห้าคนเด้อเพื่อมันเมื่อมันว่า
เอาแล้ว
แม่นความมัน คำว่าเพื่อแม่น
เมื่อ
เอาเพิ่ม
บ่ได้
เมื่อผู้หนึ่งยังผู้หนึ่งเนาะ
เออ
เอ
<laughs>
ผู้หนึ่งเมื่อปัญญังผู้หนึ่งอีก
อ
เพื่อนคอยกระชองหลังให้มันนอนอยู่หันชองคนนอนอยู่ในช่องงานท่วมมันนอนท่วมนั่นกับผู้หนึ่งท่วมนี่กับผู้หนึ่งมันบอก อยู่หันก็คือกันนี่เตียงนอนชอง
สิเอาหาเดี๋ยวนี้
นอนผู้ละเตียง
สิเอาฮอดห้าคนยัก
ไรเพียง
เอาบัตรเดียวได้นะ
เอาบัดนี้เอาห้าคน
เอาเลย
มีอยู่
โอ้ยไร
ผู้หนึ่งแต่ว่าอายุยังน้อย เอาพร้อมกันสองคนเอาเมียน่ะ
เออเออ อยู่ใช้อ่ะนะ
จักคนบ้านไหนเอาลิ
คนอยู่ดอยอยู่แดวพุ่นเนาะ
คนอยู่ลอยพู้
อยู่ดอย อยู่ภูดอยพุ่น
เออออกมาลงคลิปนี่แล้วเมียกันนั่งข้างๆสองคน
เออเห็นแล้วนี่นะ
เห็นบ่
เห็นแล้ว
อันนี้
เออเห็นแล้วหมอนั่นนะ เมีย
มันจะได้เมียสองคนเนาะ
อืมเมียน้อยๆได้
น้อยๆมันว่ามันหล่อมันว่ะ
อืมแน่น อืม งามเมียมันนั่น
เออ
มันน่ะเท่าแล้ว อยู่หกสิบกว่าแล้ว
เออ
หมอนั่น
อ้าโตเขาว่ะ
ไปลงถ่ายอยู่ตาราง
ลงเบิ่งบ่
ถ่ายคลิปเออ
ไป
ไปไปไป
ลงเบิ่งเนาะ
ไป
อ้า
ลงไป หาเขา
ลงไปจอบเขาเนาะ
ใช้ได้บอง
บัตรอันใดอันแล้วบัตร
ได้ละมาได้
นี่ ฮะ
ลงตารางคุณได้บัตรเลยนะ
ไปไปลงตาราง
เอาประตู
เออเออขอบใจ ไปรายการบ่แม่นว่าเขาบ่ให้ถ่ายดอกค่อยเขาถ่ายค่อยพี่
นี่เถอะ
หากเขาอยู่นานแล้วก็ถามไปเลย เออบ่แม่นสิยากดอก
อืม
หาแล้ววันนี้หาแล้วพาลง
เออเฮาลงมาถ่าดิ
เออลงมาถาม
บ่แม่นว่าสิให้ถ่ายเขาดอกถ่ายค่อยนี่
ดูจานจะพาลงเบิ่ง
นี่เด้อพี่น้องเนาะไปเบิ่ง
ถาม อ่าคน ที่ว่ามาเป็นมาปัวนะเพิ่นและพี่น้องเลยเนาะแล้วลงมาทานกันเลยให้ฮู้กันเลย
แล้ว ค่อยแห้งอยากให้คนนั่นเห็นหลายบอดแพร่พายกันไปหั่นน่ะ
ฮู้จัก
แล้วบ่ได้ได้ถามเขานั่นดีแล้วบ่ช่างชี้หั่นน่ะให้มึงเจ้าถามในนั้น
โดย
เป็นได้มาปัวน้ำมัน อ่า ก็จานนี่
ได้ผ ได้บนแท้บ่เนาะต้อง
มึงเจ้าไปบนอื่น ถามเขา
อืมเดี๋ยวถามเพิ่นว่าเพิ่นเคยไปจักบ่อนเนี่ยทำบ่อนนี่บ่เนาะ
อืม เออไปไปบนใดแน่แต่ปัวนี่
โอ้
ถามโลดบ่ให้อำอีก
โดยโดยโดย
เออให้เขาบอกว่าปัวอยู่หันอยู่หันให้มันออกชะมอมปัวปัวก้นน่ะนะ
ดีก็ว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดีโลดเนาะ
เออเออถามโลดเป็นดีอีหลีบ่เราผัวนี่ให้ถามว่านี่โลด
เว้าความจริงโลดเนาะ
หรือว่าหมู่เจ้าแก้คนเอาซื่อๆไหน
นี่พี่น้อง
โรคพยาธิโรคคานเช่าเลยบ่ดีอีหลีบ่ถามเบิ่ง
ไปถามจากปาก
ให้บรรลุจัก
เพิ่นสิบ่อายกล้องบ่
ว่าโอ้ดีอีหลี อันสู้จานอันผัวนี่นี่นะอยากให้หมู่เจ้ายกให้หมู่เจ้าหูจักในนั้นนะ
โอ้แสดงว่า
ให้ต่าง
อยู่
ต่างคนแหละที่ว่าเขาบ่ทันได้ฮู้น่ะนะ
โอ
อืม้ ที่ดอก ถามเบิ่ง ของมวยไผก็สิเว้าเอาสิเมื่อนะสุภาพเมื่อ
เมื่อแล้วเข้าหมูกันยังไม่ได้มา
ยังบ่ทันได้มาเข้าครับ
โอ้ยหากระบายโมงเดียวนึงไปไปไปเข้าไปให้
อืม
หัวหมูกันยังบ่ทันได้ไอ้นั่น
ให้อัน พระเจ้ามาลงชิดพระเจ้าอยากถามมันนะ
ถามเนี่ย
โตกะเว้าเลยโตผู้เอาเป็นนั่น
มันไม่เงิน
เงิน
อ่ะไปได้ค่ะ
ถามสิถามนิ่งท้ายด้วยสิ
ค่ะ ถามก็มีเงินจริง
เออ
มันบอกพริกกูฮัก
ใช้ผู้ใดผู้
เออ
มาปัวนะ
นั่งลง
คนไหน
อันนี้ผู้ป่วยเบิ่งโทรศัพท์เออนั่งเบิ่ง
โอ้ยเบิ่งโทรศัพท์เฉยเลยดิ
คือสิเช้าแล้วบัดนี้เนาะ
เออถามเบิ่งเข้ามา
เออว่าว่าในเรื่องนี้เนาะ
เด้อเด้อ
อ่า
เออ
โด้
ออกมานี่เว้แม่นี่เอามาพี่ เขาจะถาม
นี่ก็ได้แล้ว
นั่งลงแน่โตก็ดี
โอ้ยไอ้เหี้ยหมอนี่ดิเนาะไอ้
เอาแล้ว
โอ
ไป
นั่งโอ้ยมันบ่แม่นมันนั่นฮอด
้
พลังฮอดอเมริกาบ่ได้พังเบิ่งโตน่ะ
ยกอย่าไปให้ฮอดพลังได้เงินบ่ให้จะกินน่ะ
เขาว่าอีนายยังเขาน่ะ
เรียบเรียบเรียบหน้าได้
เอาแล้วเว้าไปหาเบิ่งดู
เออผู้ผู้นั้นบ่มื้อนั้นให้กากๆนะ
เออผู้นั้นแหละฮะเด้ผู้เบิ่งโทรศัพท์อยู่หั่นแหละ
เอ อ
ผู้นั้นแหละให้นะ อันนี้แม่นี่นะ
โอ้
อ่
แม่มันนั่นแหละ
แม่
าแต่มีเฮือนให้นอนพร้อมมาปัวนำประตู
โยนอนอยู่เดียว
สบายแท้เจ้า
ฝนตกแล้วโอ้ยทำหัวแล้ว
บ่เฮ้ยได้ยินบ่
อืม
ไปประคองบ่ คองคองถ้าเบิ่งให้กูเด้อคอง
<laughs>
อืม
เขาไล่ชดให้กูแล้วเขาก็ไล่ชดกูบ่ให้เงินแล้วระวังกูอ่ะ
แบบ บ่ อันนี้นะ อยากมาถามเพื่อ พิสูจน์หั้นนะพอตู้จานนี่เรา ปัวคนได้อีหลีบ่สมมุติว่าคนเบิ่งนี่เขาบ่เข้าใจ
คืออยากมานะบ้านอื่นแบบอยากมาปัวนำหั้นนะ
เนาะ
บอนอื่นเขาจะมา
คันว่าปัวบ่ได้ไผสิมา
อันนี้คำ
นั่นเด้
สิมานอนเฮ็ดหยังในนี่คันปัวบ่ได้
ยืนยันเด้อนี่
นั่นเด้ยืนยันแล้ว
นอนอยู่เฮือนผู้แล้ว
อืม
แนวนั่นก็กล้าเว้าอันหมอผู้อยากมากับมันไปตายยังมันบ่มาโลด
อ๋อ
หูจักว่าตัวเองเป็นก็มาตี
บ่อยากอยากอยากพูดจัก
เออ
เขาน่ะก็ดีเราปัวดีหรือบ่
แม่น
หรือว่ามาคำแรกแพร่พายเราจะชื่อชนะเขาว่านะ
สิสำเร็จแพ้
แม่น
เออ
พายแล้วนะก็เห็นคือกันมื้อน่ะทั้งไห้ทั้งห้องทั้งประเภทปกหัวเนาะ
โดย
อืม
มื้อนี้มันสิปกบ่หัวปกแต่ปลาหุกขี่มันนะติ
ก็อยากเห็นบ่
<laughs>
เอาหัวหนังได้
เอาได้ได
มันว่ามันว่าแจ้งได้อีกนี่
เอาแล้ว
อืม
คันบ่ปัวเช้าปฏิมามาจัง
เออถือว่าดีขึ้นหลายเนาะ
อืมบ่ดีแล้วมื่นแล้วผูกแขนเมื่อแล้วเช้าเลย
<laughs>
มันสิดีทหารมันเช้าดีแล้ว
เซาอีหลีบัดนี้เนาะ
ชาวลีบัดนี้
เขานี้
เช้าแล้ว
เอ้าแต่ก่อนนี่เคยไปหาหมอมาจักหมอแล้วนี่
แล้วอ่ะ
โอ้ยไรหมอเลย
ไร บ่ต้องถาม
แก่หอกแก่หอบไหม
แกจำกันกับแกพื้นแกท่านไปขาย
ป๊าดติดโต
อืม หลายบ่อนแล้ว
ไปแล้ว
หลายแล้วไปนะ
เข้าไปนั่น
ไปเช่าบ่เช่าคราวเดียวมาเอาเรือนคือเก่า
ว่าบ่เช้าเนาะก็ไปเช้ามันมาแล้วบัด
เออ
อืม
คือเก่า
ต้องเถื่อบ่ได้มาช้าแต่เฮือนเขาก็ชึ่งชั่วอีกคือเก่า
โอ
อื้ม
แต่ก็เอากันโป๊บไปหาบ่เดิน
หาบอลใหม่อีก
เมื่อยไปแล้วจังมาหาตุกอนนี่
โอ
เอ้อตะ
เอาเช่าหลีสิ
อืม มาบ่เช่าเลย
มาหาตูก่อนรถ
อืม
เซาซ้ำปิดทิมบัดนี้
อืม
อ่าเช่าลีบ้านนี่
เช่าเลียหล่อเนาะ
อืม
เออเช่าลีแหละ
เช้าหลีได้
อืมคันว่าเขาตัวก็ทำเอาเองอยู่
เออ
เออ
ว่ะ
อืม
มันตัวจริงมันนะ
คันคันบ่เช่าเขาโทษ
อืม
เขาก็ให้ตู้ก้อนยันทิ่มลงน้องลงน้อง
แต่เมื่อนี่ก็ยังบ่หานเมื่อคันเราบ่เมื่อนำบ่เมื่อขึ้นทำขึ้นยังให้ก็บ่หานเมื่อ
แล้วมาขึ้นทับมันขึ้นยังให้ผู้แล้วจังมือมืออื่น้
โอ
เอาแล้วเมื่อ
ผูกคอ
จนบ่
กันเมื่อยังให้
ต่อแขน
หารเมื่อเฮือนนี่นี่คันบ่พาเมื่อก็แม่นบ่เมื่อนะนี่นี่
จังสิเมื่อ พ่อเอ้ยว่าเฮาบ่เมื่อแล้วว่าคันเจ้าบ่เมื่อขึ้นทำขึ้นยังให้บ่เมื่อย่าน
ยาน
อืม
โอ้
ยัน
ให้เรามา
ญาติความ
ยัน
กันให้ในเฮือนนะให้นะนะบ่
ญาติ
ยันยัน
อยู่บ่อนเช่า
แม่นไปกัน
ยันคืนอีกเนาะ
เอ
ในเบิด
ย่าน
อ
บ่อนที่อยู่นั่น
บัดนั้นเอาลูกผู้นี้มาปัวลูกผู้อยู่เถียงพันเห็นแล้วหมามาหาเลย
เออ
อ้าว
อืม
เออ
ตัวบักใหญ่แดงๆมาหา
อืม
สิมาปัวน้ำลาวนี่มันมาก่อนเลย
ชุมนั้นปัดควันแข็งชุมบางนี่ปัดควันอ่อนเนาะมันเที่ยวเลยเนี่ยมันเป็น
อืม
อืม
ทางเลย
โอ
ผู้นี้เป็นข้อนอน้
มันเป็นทางเลย
น้องพัดไล่หมานะวิทย์
เออๆๆ
สิมาหาลาวนี่ มาเลยนกนะมาก่อนแล้วมาห้องโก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 อยู่นี่
อื
เข้ม
คือว่าเมื่อเมื่อนี้นะเป็นนี่นะ
ม
อืม
พี่มานั่งไปดูเอาสิแม่มานั่ง
อื่นสิมา
อืม
<coughs> อันนี้น่ะบ่แม่นกำแรกแพร่พลายได้
เชื่อแล้วบาทนี่นะใครเป็นก็มาปัวเราเด้อ
ปัวโตจริงๆโลด
อื
อัน
อืม
เออ
นี้นั่น
ม
ห้องตายก็กวกนี่
อืม
โอ้
โดย
โป๊บแล่นไล่เอา
ขันช้ำ ขันช้ำนี่ยังว่าบ่แม่นโต๊ะจริงอีกก็จะมาสัมภาษณ์ชนะนะมันเปลืองแบต
เออ ไล่เอาแล้วก็
อืม
ไปทันแล้วก็อ่อนอักลากอยู่แล้วก็โซมกันมาบาดนี้
มันบ่ได้เมินตา
โอ้
อืมมาได้เมินได้นี่ตานี่
โดยๆๆ
มันรับตาอยู่บนมือจำชีถาม
บัดมันชวนเมื่อละถามลูกเอ้ยฉลำมาหน่อยหนึ่งหูเมื่อบ่ไปเห็นยังแล่นยังบ่เมื่อบ่เห็นหง
ขึ้นเบิ่ง น้ำมนต์พอตู้ก้อนนี่เอาให้กินนั่นมันบ่อ้าปากกินนั่นแหละ
อืม
อืม
เอาบ่วงงัด
เอาบ่วงงัดปากมันนี
หวานนี่
่
งำไว้
มันงับเมียน
สั่งประตูก่อน
ประตูก้อนจับหูมันห้องโอ้มันจับมือประตูก้อนรถตี
เอาเอาเอาละเมื่อตะวิดเนาะ เอาละเมื่อเฮือนตะวิด รับแต่สั่งหน้าบูดปลูใส่พ่อหา
อย่าว่าไปพี่ช้างอีก มันรับตะสร้างที่เอามาตายเพียง
อืม
ไล่แล้วหนีแม่แต่เฮือนเฮานี่ล่ะ
มันตายนี่นะซะแบบบ่จะโหบ่จะเห็นมันว่าเอา
อืม
ฮันดี
หนีนี่ไม่ตะเฮือน
เอา
บ่เท่า
โอ้
แม่นของศัตรูกัน
สั่งไหนมันปิดหลังไปโลด
ศัตรู
อืม
อืม
อย่าว่าไปพี่ช้าง
ของเครื่องอยู่ในถุงนี่บัดศัตรูกันกับมันน่ะ
บูดปลู
อืม
โอ้มันบ่ช้างเช่นไรอ่ะเอาโลดแล้ว
รับตะสั่งใส่สั่งมันเอาหนีมันเอามาให้พี่สั่งเอาเศร้าแล้วนี่โลดมันว่า
อืม
เอามาตายพี่สั่งมันเขาเขียนนังหน้าเราเนี่ยมันว่า
แม่นะมันลี่อยู่นะ
อ
เห็นืเมื่อวานนี่เนาะ
ม
อืม
มือชืดนี่เนาะมือเอามาตะบิด เอามาให้กินหักยาเอ็นพอเท่านั้นมันบ่กินหักไม่เรานะ
อืม
เราควรใช้น้ำให้กินนะมันบ่กิน บาดมันกินนี่บ้านนี่ปั๊มกินได้ช่องอึก หักทางออกมานี่โดนอามาไม่ว่าน้ำมันนั่นนะสิกินดีฮะ
ของคนเด้
บ่ได้ยากแม่นบ่
เมื่อของคนแหละ
เช็ดหลุด
เออเมื่อเลยเด้
รู้จัก
สั้นไข่เบิดคอนี่แดงเบิด
บ้านนี้มันติด มันติดอยู่ในเออ
มันเมื่อมันออกมันบ่ได้เจ็บเลยมันก็กินแล้วบาดนี้
มันหักคอนี่มันเจ็บอยู่ในคอนี่
อืม
มันดึงคอมันใช่ว่ามันเจ็บ
ดึงคอ
ดึงคอมันแดงเบิด
มื้อเออมื้อนั้นอยากใช้ออกซิได้มื้อนั้นเนาะ
เมื่อเออเมื่อนั้นเห็นบอกเอามือมันเอามาอยู่เพียงในนี่อกชีกับบ่มีเอามือเอา
มือน่ะอยากใช้ออกซิเจนมือเจ็บนั่นแหละ อืม
อืม
หนีแต่นี่บ่อยากเห็นนี่มันว่าเอามือใช้อกชีบ่แนวที่บ่ตายพวกมันว่า
เอามือดีกว่า เอาออกซิมาใส่ดีกว่าแม่เอ้ยพอใจก็สิขาดแล้วดึง
เอาน้ำจอดคอมันกับถามมันเจ็บในใจบัดบ่มี
โอ
บ่ฮอดบ่บ่เจ็บในใจบัดนี้จอดแล้ว
้
มา
แล้วแหละ
บัดนั้น
แล้วเด้อผู้ใดเป็นอันพี่ให้พี่ยังเข้า
น้ำผักไม้หักจอกกันพอเท่ากันกวนให้กินรถ
มีแต่ว่ายืนยืนยืนยันแล้วสุดยอดเนาะ
เก่ง
เออว่าชุดยอดแล้วค่ะทางผีปอบได้คันว่าเป็นตับเป็นปอดเป็นพยาธิเองก็สิปัวบ่ได้คือว่าแล้วเนาะตุ
สุดยอด
ได้อยู่คือกันนะก็ดี
เออ
ได้อยู่เนาะ
ถ้าเป็นปอด
ก็
เออเป็นมะหลอกมะเร็งได้เบิด
เออ
มีหักไม้มีหวานชัยให้กิน
อ๋อ
แม่น
อืมตัวนี้นะ
ไม่ยังเข้าได้ก็บ่
ยังก็เฮ้ย เจ็บหัวเข่า
ไม่จริงไหมฮัง
โยก จักว่าแล้วน่ะมันก็ขาดหัวแล้วหน่อย
หัวเข่าประรงกับเช้าทั้งหมดแล้วนะ
เออ อันชูไปใช้เด้อเจ็บว่านั่นน่ะนั่งอยู่
จังบ่เจ็บเนาะ
ไปหันไปนี่แหละมันคัดมันขีนเลยเท่าแหละ
เอ อ
เดี๋ยวเท่าแล้วนะเมื่อแล้ว
อันนี้นะโมเป็นว่าปัวกำแรกแพร่พายปัวเป็นตัวจริงโล้ด
หลายแล ว
ถ้าไผจะคุจักนั่นแต่ว่าเป็นหยังก็ยา คือคัดกับเท่านั้นคนอยู่แก้งกอกเนาะเราเป็นอัมพาตอยู่เวียงจันทน์นี่พาขึ้นหกอันนั้นที่ห่อเนาะ
อืม
กินเบิดแต่ชองห่อ มันเชาเลยแล้วภาคมาหาบัดนี้เราเอาเมื่อขายใช่เราอะ มาฮอดเชโนนี่ต้องไม่ได้เอาไปเอา ภาคกลับขึ้นนี่ฮอดเราอีกอยู่เวียงจันทน์
โดย
บัดนี้เราอยาก เราว่าธาตุข่อยนั้นธาตุล่มเราว่าหักบ่ได้ล่มแท้ดอกเราว่า มันแปลว่ามันเครื่องๆกลางๆนี่เราที่มาเอายาทานชาวธาตุล่มนี่
อื
มาเอาโลดเราตะกี้ตัวเองอยากได้ล้านช่องเราขอเราว่าข่อยกับปัวน้ำเจ้ากระหลายเลยเราเบิดห้าหกล้านเลย
ม
ข่อยขอล้านหนึ่งใช่เลยเอาให้เราล้านหนึ่งช่องห่อนั้น
อืม
บัดกินแล้วเราโทรมาป่าทุนเราว่าคักอะไรช้ำช้ำอายุข่อยสิบห้าปีเราว่านี่นี่นะว่าปานนั้นเถอะบอกเอาดีได้แล้วว่ะแล้วคันมันบาปมันตาย
เอาแล้ว
อย่าเล่าอย่าเล่าตัวนี้นะอย่าเล่า
ฮะ
อย่าเล่าอยากน้อยผู้ไล่ชดนะสิอยาก
ไผ
ผู้ไล่ชด
<laughs> ว่าพ่อน้องแพทย์ที่อยากได้น้ำสิดอก
อยากน้อยหมดไล่ชดที่อยากได้อย่าป้า
อืม
<laughs>
อยากได้ก็มาเอา หลายเพียงล้านเดียวนึง
เออถือว่า
อืม
ถือว่าดีเนาะ
อันนี้นั่น
ถือว่าคำยืนยันจาก
อันนี้ก็
ล้านหนึ่งนั่น
คือเฮาถามนี่เออตุจานก็คือเฮาถามนี่บ่แม่นว่าประมาทอีหยังเดะบ่แม่นว่าบ่เชื่อเฮานะแต่ว่าเฮาถามเพื่อหลายคน
ต่ออายุเฮาแน่ชอบ เออ เออเออ
ลางเทื่ออยู่หลายๆบ้านได้เพิ่นเห็นคลิปเห็นหยังแล้วอยากมาปิ่นมาปัวนำเจ้าหั้นนะ
แม่น เออมาโลด
ก็เลยถามว่าคนที่มานี่ยืนยันเองเลยหั้นนะ
อืม
เพราะว่าคนที่ถูกผีเข้าเนี่ยสุดความคืดอีหลีได้เพื่อสินั่นนี่เพื่อ
แม่น
แม่นาลี
สิมีช่องทางในการรักษานะ
อันนี้ก็บ่จักทางไปเลยจังว่ากันไปว่าไปนาโปรตุเกสมา
แม่น
ไปได้จังฮู้จักว่าเราปัวคนเก่งนี่
โอ้ยละฮู้จักอยู่แล้ว
เขตนี้เนาะ
บ่ได้มานะแม่
หักบ่ได้สู้มาแต่เท้าปะถือทำแบบปะถือทำอยู่ในบ้านน้ำยังอะนะ
หูจักนะหูจักแต่แต่เฮิงหากเขาถือทับนั่นมัน
โดยๆๆ
เออถือทำย้อนแต่เราเราบ่ได้
คอยบ่บ่ปัว
เออ
ปัวคัน
คันว่าบ่ไปปงซะก่อนเฮาบ่ปัวให้คันปัวบ่อื่นน่ะเขาปัวชวมเข้าโลดนั่น
เอออันนี้นะให้เขาไปปง
อื
อยากถือหยังก็ถือนั่นเฮาน่ะบ่ได้
ม
เอออันนี้นะเขาให้เขาไปปงวานเมื่อชื่นนี่จังฮุบมาพี่นั่น
จักหน่อยว่าเพิ่นว่าเพิ่นปัวดีโตแล้วว่าโตปัวดีน่ะนะ
หูจักทางไปเลยเด้
รถจักสิ จักหมอใดสิปัว
หูจักทางไปแล้วได้ไปปงทำเลยจึงได้มาหาเรา
นั่นน่ะ เขาทำมันยังบ่อยู่
อ่าทำย่อนขนาดทำย่อนได้
บัดบ้านเขาวันน้ำมันตู้ก้อนนี่บัดบ่เห็นว่า คันบ่ถึกบ้าตัวนั้นค่อยบ่ปัว
สิงำกัน
ถือมาอย่างไรเราบ่ปัวคันบ่ปงก่อนตัวใดก็ได้จังมาน้ำ
บ่ปงก่อนแล้วมันบ่ปัว
แม่นความแล้ว
เรา
แล้วเขาลีกเสียก่อนเขาบ่จะเขาบ่จะปะตัวนั้นนี่บัดนี้
อือๆๆ
เขาหาไปปัวคนอื่นมันบ่
อืม
บัดนี้ล่ะเขามาปัวนี่ล่ะมันเช้าแล้วเขาก็สิถือน้ำเลยบัดนี้นะ
เช่าเลย เอาปง อืม
โอ
นี่นะถือน้ำของของชานี่
้
เป็น
โดย
มันเห็นอันสรรพคุณแล้ว
ลูกเลี้ยงเลย
โดย
แล้วก็สิเบิดหลายเติมอันถึงค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำเมืองน้ำมันเข้าไปหั่นก็จักว่าเบิดจักจองล้านเพิ่นก็บ่จัก
เออ
แต่บ่อนเข้าไปเขาบ่กว่าอีก
เบิดอะไรแล้ว
สิว่าไปจัง
เออไปพู้นไป
พูดฮอดบ้าน
ไป
พี้เนาะ
ดงกระพุ้งกระพิงพุ่นมันใกล้บ่ดงกระพุ้งดงกระพุ้งน่ะฮู้จักเขาเบิดเอากูจักลูกป้าอยู่ในหันอีชอนลูกตาอันอันนั้น
เลยเลย
ตาพี่หยังคนบ้านดงบังนี่ไปอยู่ในหันน่ะก็เอ้ยน้องอันเมียบักภูมินี่
เขาอีอัน
อืม
พี่ช่าง
ไปอยู่อันบ้านอันดงกระพุ้งน่ะ
อืมบ้านดงกระพงนะอีพี่ช่างจ้ะอียังก็เฮ้ย
ลูกอันลุงอันลีลาป้ามันดาอยู่ในหันของเชื่อแม่ตัวเองนี่ บ้านดงบังเขากาดดงบังก็แม่นเบิดแล้ว
อีดอน อีดอนเราหาผัวอยู่พวก
อืม ว่านั่นไปช้ำ เขาโหจักเบิดนั่นแหละไปแล้วอย่างนี้ทุกนี้ว่าทำมาจะแชว โลกบ่ทำอะไรเชื่อชายเชียงชาวอันเดียวกันเนาะ ทำมาแล้ว
ซ้ำบ้านน้องให้เนาะ
อืม
บ้านน้องให้อันเขาเจ้าไล่ชนไปสินะบ้านน้องให้เบิ่ง แล้วบ้านน้องให้นะเขาพระเจ้าพระเจ้าไปพอคุ้ม
อืมอืมอืม
อ่าอันพออิ่มพออิ่มเขาอ่ะพอตู้อิ่มเขาอ่ะเจ้าหูจักบ่ว่าพระเฒ่าก้อนไล่ชดนี่นะว่าบ้านกุดแค่นะ
อืม อืม
บัดพ่อเขาเป็นบัดผัวบัดหูจักเจ้าพ่อหูจักว่าเจ้าพ่อหมอ ปู่บักอิ่มนะ
อืม
อ้าวว่าผัวน่ะมึนตาเบิ่งแน่ว่าถามก็ได้ว่าถามบ่อายจังได๋ว่าพ่อเราอันนั้นน่ะ
อืม
โอ้ยเขาจะมานกใจอันพวกเขาประกบ
อืม
ผมเขาอ่ะขอโทษเด้อพ่ออิ่มเด้อเขาคนประจักว่าพ่อเจ้าเขา
อืม
เขาเลื่อนประตูก้อนรถเขา กบหัวเอ๊ะเอ๊ะเลย
ลูกกุ๊กเข้าแล้วแล้วใช่ไหม แม่นจะบอก
อืม
อ่าเขาประกบมาแล้วลูกโกกเรา
ครับ บ่บักบักแล
และบักพิมพ์เนาะบักเออบักแหล่แล้วมัน
เออ
แล้ว
ตาย
บักแลและบักพรมบักพบักบักพิมพ์บักพง
ผมยา จังประกบ
บักกลมบักอ่อนตาบักชีกา
ป๊าด
กันได้แล้ว
กันบักกันหาก่อน
เออบัก บักกันหาเออจากบักชีกา
จังบักซีกา
โอ้
หกคน
ไหลมาจนสิ
ลูก ผู้นั้นน่ะ
เออ
ก็นั่นเนาะ
ไล่แล้วเบิด ชูเบียน่ะผู้ที่ชามที่หกคน
แม่ความแล้วนี่แหละ
จน
เออ
ลูกนะบ่นั่นนะ
ลูกนะ
อืม
บัดบ้านนุ่นทางนุ่นแห่นี่ก็
ลูกสามสิบหกคน
อืม
ได้ผู้หนึ่ง
ผู้นึงบัดบ้านอันนั้นได้ค่ะ
นั่งแน่ก็เอา
ละหาน้ำน่ะ
เออ
ช่อง
เอาแล้ว
เออ เอาบ่จัก
บ้านชะนำชัยนี่ชาม
อืม
บ้านแม่ผู้หนึ่ง
ตายเลยเนาะบ้านแม่น่ะ
ตายแล้วบักดอนลูกชาวจอนนะแม่มันจะจังอยู่ตรงที่ตม
อ่า อืม
ชาวจอนนะเอาอันจานแพนเด้
เออ
เออได้ลูกบ่เท่า
แต่ว่าจุอัน
ได้แล
ได้แล้ว
จูนี่ไป
้ว
ได้ผู้หนึ่งแล้วก็ได้
ลงชิปนะว่าบ้านน้องที่ตมบ่จัก
เออมันแม่ได้ผู้หนึ่งด้วยสิ
ถามหากับปะนี่อันผู้ชายนั่นถามหาเฮานั่น เอ้าเราจักหลายแล้ว ว่าเชี่ยวเชี่ยวก็เชี่ยว
หลายให้แล้วลูกเรา
เดียวนะเอาทองอันแม่ทะเล
บ่แล้ว
แม่
กับอันเมียเราคนหนึ่ง
นี่ในแม่ในบับ
ไอ้คำนะบ่
แม่จอดนะเฮารู้จักเนาะ
มาดิ อ่า
อยู่ในบ๊อบได้ชาม
อ่า
อืม
ผู้หนึ่งตายผู้หนึ่ง
เออรู้จัก
ชี้แล้วผู้รอดก็มี
อ่า
รอดอีกผู้หนึ่ง
ลูกคนหนึ่ง
ผู้ชายใหญ่เติบเลยเลย
ม่วนละสามสี่คนเนาะ
เออ
ป๊าดโธ่
เอา
ถือว่าบ่ธรรมดานะยอม
บอลหก
ขนาดว่าได้หลาย
นะ
แม่นลีได้
เลยนี่
แม่บักแรกเนี่ยหก
ได้ลูกหลายฮะ ได้ลูกหลายฮะยังบ่ตายอยู่เนาะเท่าจำนี้นะคะ
เอาผมว่าเขาจะไปเกิดเป็นลูกเนาะ
ค่ะพ่อไปเกิดเป็นลูกเป็นหลานพ่อตายเลย
เห็นบ่พอบักพรมพอบักพรมมันไปเกิดไปพันไปเกิดน้ำเมีย
เป็นมักกัน ไอ้มักอันนั้นแหละ
อันนี้ยังอยู่ในลูก
มักกัน
ฉับ
บักช้ำมาดิไปเกิดไปพ่อผม
เออ เกิดน้ำเมียบักอันนี้เกิดแล้วก็มันก็ตายอันนี้
เออ เออ
แปลว่าหุ่นหุ่นแปลว่า
คน
เกิดหุ่นแล้ว
เออ
พวกใหญ่ตายแล้วนะ
เออ
คนเฮานะพันเกิดน้ำเมียมันมาฮอดเฮาพี่เฮาว่าเออขัดมันคนขาดพันว่านั่นล่ะก็
เออไร
เฮ็ดแก้คนเอาเอาหุ่นเอาหอยเฮ็ดเอาเอาหนา จากชั้น
อืม
มันก็เฮ็ดได้เนาะ
เออเฮ็ดมาทำบ่เช้า
เห็นแหละ
เฮ็ดกับบ่เช่าตัดนะเอาอันนี้
เฮาอะดิ
อืมตัดใบเอา
คันแม่นว่าอันนั่นก็กันตัดเอากระจักว่าสิชาวอายเฮา
หมอใดนะ
ลุงกง
เออบ่กงนะ
บ่ได้พ่อกงน่ะ
อันนั้นเออ
ไอ้กอแก้วน่ะ
อืมโอเค
ลูก